เล่นน้ำเล่นน้ำสูอ๋อเล่นเล่นหยอกเพิ่นเนี่ยเนาะเพิ่นว่าเฮาหยอกเพิ่นเนี่ยเนาะเอ้ยปลาคาร์ฟเอ้ย ผูกเลี้ยงและผูกพันพี่น้องเอ้ยคือลูกคือหลานเฮานี่ล่ะ ตอนเช้ามาเนี่ยจอบบ้อนมาแล้วบ่อาหารข่อยมาแล้วบ่มาแล้วบ่หิวข้าวเด้ลุงอ้วนเอ้ย โอ้ยก็แม่นปูเป้ตอนน้อยๆเนี่ยโอ้ยยันลงคันพุ่นแหละคันส้มปลาปานส้มผักเสียดนะพี่น้องพุ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นดีใจเนาะรวมกลุ่มได้รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายรวมกันแล้วไม่ทำอะไรก็แยกกันไปตายดีก็อยู่เสือ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เนาะ กระดีกระดาเด้น้ำใหม่เห็นว่าฝนตกเอ้ยฝนตกปังปังปังฟ้าฮ้อง ฟ้าฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ย ดอกกุหลาบพี่น้อง หน่วยอาบน้ำ ถึงไม่มีร่มก็เลี้ยงเอาน้ำเลี้ยงคลายความร้อนนะพี่น้องเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นคราบเพราะว่ามันตากแดดแล้วก็น้ำมันจะระเหยทันที นี่ฮะสบายนางพี่น้องต้นสบายนาง เป็นไม้ร่มแต่แดดแต่ดอด ไม้ชอบแดดแต่หากว่าไม่มีแดดมากก็ไม่ดีต้องมีน้ำรดด้วยนะฮะ ดอกกุหลาบโอ้ยกำลังขึ้นฮะพี่น้อง กุหลาบตัดใบกุหลาบ ร้อยพวงมาลัย ผักเราจะไม่รดนะครับเพราะว่ากลางวันมันจะร้อนช่วงนี้ว่ามันบ่ายโมงครึ่งนะบ่ายโมงเท่าไหร่ บ่ายโมง 25เดี๋ยวมันแห้งกระแด้งมันไปมันตายพี่น้องเราเน้นการลดฝุ่นลดสนามหญ้าเพราะว่าป้องกันฝุ่น หญ้ามันจะเขียวพี่น้องรดน้ำ ให้น้ำแบบสปริงเกอร์ โอเคนะครับเดี๋ยวจะได้พักผ่อนละ อาบน้ำอาบท่า